อย่างนี้เราแช่เย็นแล้วทานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแช่ตู้เย็นอยู่ได้10 วันค่ะของเราไม่ใส่สารกันเสียค่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแช่ตู้เย็นก็ตักทานได้เลย
ทำแบบเหมือนกับแบบฟรีซไว้เป็นไอติมอะไรพวกนี้ก็อร่อยนะคะ
บางคนก็ซื้อไปแล้วก็เอานมใส่ก็ได้
อ๋อใช่เฉาก๊วยนมสดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ตลาดนัด หลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่าค่ะลิศพามาที่ร้านเฉาก๊วยลัดดาวัลย์นะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ขายหมูแล้ว หยุดขายไปก่อนนะคะ
ตอนนี้หมูแพงนะคะเปลี่ยนเป็นเฉาก๊วยนะคะ
หมูแพง มีเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยอร่อยเนื้อนุ่มหนึบ
ใช่ค่ะของเราทำเองนะคะหวานน้อยแคลอรี่ต่ำ เป็นเฉาก๊วยสุขภาพนะคะซื้อ5แถม1
ซื้อ5แถม1ก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ แบ่งเป็นชุดๆไว้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ คนเป็นเบาหวานลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักทานได้ค่ะเป็นเฉาก๊วยสุขภาพค่ะ
เพื่อสุขภาพ
แช่เย็นทานได้เลยอร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก น่ากินมากเลยอ่ะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ
และ แล้วก็มีแอปด้วยค่ะแอป
เบอร์โทรนะคะ 0818667399 088-292-8288 ค่ะ
ค่ะ
สั่งทาง Delivery ใช้แอปอะไรอะคะ
โรบินฮูดค่ะ
โรบินฮูดนะคะสั่งโรบินฮูดได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าที่ตลาดนี้น้องมาวันอะไรบ้าง
ก็อยู่เสือป่าจะอยู่วันอังคารกับวันศุกร์นะคะวันพุธอยู่อาคารสินธรนะคะ แล้วก็จะมีตลาด กล้วยน้ำไทยค่ะ
ตลาดตรงกล้วยน้ำไทย รูเบียไหมคะ ตรงแถวตลาดรูเบียนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ตรง ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ใช่ค่ะแล้วก็เสริมมิตรเดือนละครั้งค่ะ
เสริมมิตร ตลาดรูเบียก็คือตลาดที่มีร้านข้าวปลาแกะนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ข้าวปลาแกะเจ้าดังๆนะคะ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้น ก็ถ้าสะดวกที่ไหนก็แวะไปอุดหนุน หรือว่าจะสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาตรงนี้ก็คือถ้วยละ20นะคะ
ใครสนใจจะรับไปขายโทรได้เลย
ที่นี่ขายวันอังคารกับศุกร์นะคะ
อังคาร
เวลาก็ตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็เช้าถึงบ่ายสองค่ะ
ตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 2ค่ะ เดินเข้ามานะคะ เลี้ยวโค้งมานิดนึงก็เจอนะคะ เฉาก๊วยเนี่ยเป็นหญ้าไหมคะ เป็นต้นหญ้า
เป็นหญ้าหวานค่ะ
เป็นหญ้าหวานนะคะ
ของเราเป็นเฉาก๊วยแท้ รับประกันเลยค่ะ อร่อย ดับกระหายคลายร้อนได้
ถ้าร้อนในนะคะ กินแก้ร้อนในดับกระหายคลายร้อนนะคะ
ค่ะ
มีให้ชิมด้วย หวานน้อยแคลอรี่ต่ำเพื่อสุขภาพค่ะร้านนี้นะคะ ก็ ฝากเฉาก๊วยลัดดาวัลย์ด้วยค่ะ จะมาซื้อเองหรือว่าสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หาปกกันนะคะ